กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปงานของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แนวทางฮานอยสูตรจริงใจ 100% นะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว 39 งวดซ้อนนะคะ ซึ่งแอดมินก็ให้เด่นไปที่ 7 กับ 4 นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ 63 นะคะ หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 09 นะคะ 09 ก็หลุดไปนะคะ มาในตารางนะคะ พี่น้องเนี่ย 0 แล้วก็ 9 นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ 48 นะคะ หลุดไปนะคะ มาตัววิ่ง นี่แหละ เวลาบางทีนะ แอดมินก็เอาเด่นมาแต่เจาะไม่เข้ามาเลย 49 48 ไม่เอานะคะ พี่น้องเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่าง 02 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่ง 0 แล้วก็ 2 บางทีในตารางก็มานะคะ พี่น้องถ้าใครจับคู่ถูกนะคะ ส่วนนอย VIP 5 นะคะ 55 นะคะ หลุดไปนะคะ มาในตารางเห็นไหมคะ ตัวเลขในตารางเข้าหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 04 นะคะ มานะคะ 04 0440 ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะในคลิปนะคะ สรุปเข้ามาแค่นอย VIP ล่างนะคะ นอกนั้นคือหลุดหมดเลยนะคะ นอยพิเศษก็หลุดบนหลุดล่างนะคะ นอยปกติก็หลุดบนหลุดล่าง ส่วนนอย VIP บนก็หลุดล่างเข้านะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 12 เดือน 6 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะ เข้ามาแล้ว 40 งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า 40 งวดซ้อนนะคะ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 8 กับ 3 นะคะ เด่น วิ่งนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ 4 7 2 0 นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะ 8 กันนะคะ ก็จะมี 80 81 82 84 87 แล้วก็ 89 นะคะ ส่วนเด่น 3 นะคะ ก็จะมี 30 32 33 34 36 38 ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะมี 80 82 89 ส่วนเด่น 3 ก็จะมี 33 นะคะ แล้วก็ 38 นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น 8 ก็จะมี 80 81 82 84 87 89 ตัวที่ชอบก็จะมี 80 82 89 ส่วนเด่น 3 นะคะ ก็จะมี 30 32 33 34 36 38 ตัวที่ชอบก็จะมี 33 38 นะคะ แล้วก็จะเป็น 34 นะคะ ตัวที่ชอบ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าไปไหนเราต้องกลับใช่ไหมคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ ทำแนวทางคำนวณตัวเลขสวยๆงามๆมาฝาก